เย้ มา ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ ze. kung Channel นะ วันนี้ก็อยู่กับช่วงสุ่มกาชา skin นะครับผม ดูสิ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ดูสิ มันน่ารักมากๆ ที่ผมอยากได้เนี่ยก็จะเป็นของคุกกี้รสแพนเค้กนะครับ ชุดนอนยูนิคอร์นนุ่มนิ่มนะ ด้วยน่ารักมากเลย มา เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ผมสุ่มได้ รอบเดียวนะครับ ตื่นเต้น ข้ามเลยนะ โอ้ย ไม่ได้แน่เลย เย่อะ วันนี้ก็มาแค่นี้แหละครับ ถ้างั้นก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย